สวัสดีจ้า
อย่าว่าไปนะ ตอนนี้ก็มาสวนคุณลุงวินัยเด้อค่ะเด้อมาเด็กเนี่ยก็บอกไปค่ะ
รีสอร์ท
เอา
จ้า
ริมเขื่อนรีสอร์ท
รีสอร์ท
อุ๊ยจับบ่ถนัดอ่ะ
สวัสดีค่ะ เบิ่งว่าสิบางกล้อง
อู้ยลมแห้งแห้งจ้ะ ลมพัดเววเวว หนูก็จับกล้องบ่ถนัดเลยจ้ะ
ฮะ
มื้อนี้บ่ปิดบ่เป็นหยัง
บ่คุณลุงมาอยู่บ่ เอาเพิ่นไปใส่
ฮะ โอ้ยต้นหมากเงาะบ่ครูเห็นตั้งแต่โดนๆตอนว่าครูไปอยู่อั่น
อุ๊ย
โอ้
อยากกินน่ะ
ต้นหมากเงาะเนาะป้าโต เออป้าโต อ่าคักคักคักบรรยากาศคักแท้ เออสองคนคัก แต่คน
เพิ่นออกไปข้างนอกทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นบ่ หมากัดอยู่บ่ แต่พายุมันก็เศร้าบ่ มึงอยู่กับไผ
เดี๋ยวจ้ะ
แสดงว่าเพิ่นบ่มีหม้องบ่อันห้องนี่ห้องเพิ่นไว้ยามแขกมาพักมาหยังจังซี่บ่ตัวนี้ แม่นบ่ อันนี้ก็แม่นบ่ เพิ่นมาหาหม้องเช่าพักครับ
ไป เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน เดี๋ยวเราจะไปขึ้นบันไดนู่นกันนะ อืมมัวกลางต่อ
เพียง เอาซ้ำอีกพ่อเด้อ เรื่องนี้ลูกแม่
หก เราจับเบอร์ฐานะของไอแคทผล
เราเจอกัน ว้าว อย่าตกด้วยลูก สวัสดีค่ะน้ำเค้ก
สวัสดีค่ะ
น้ำเค้ก
ไป
อ่า
ฟามิโก้เอ้ย ไม่ใช่ กวาง
ไป กวางอะไรอะเรน
กวางแรนเดีย
เดียเออเดียแปลว่ากวาง คักแท้ นี่ก็ที่พัก โอ้ คักคักนี่ก็คักคือกัน บรรยากาศดีเนาะย่าเนาะ โอ้ คือพากันได้บรรยากาศดีแท้
เยี่ยม
นางแบบยืนรอ
กดเยี่ยม
อันนี้ก็ที่พักใช่ไหมคะ
เนี่ยเยี่ยม หนึ่งสองสาม โอเค กวางแรนเดีย หนูอยากขึ้น โอ้ยขึ้นบ่ได้ ก้าวขาขึ้นบ่ได้เลยจ้ะ อุ้ยพุ่นนะ อุ้ยพี่พี่พี่เขามานั่งเรียนพี่ปะอุ้ยสิงฟ้า สิงฟ้าหนูไม่เห็นอะไรเลย
พังเด้ออย่าว่านางละพังเด้อ
นี่หนูก็จะนั่งตรงนี้ นี่ หนูจ้า อุ้ยสบายเย็น
ยังบ่ฮู้เด้อค่ะ ต้องถามถามคนงานเพิ่นก่อนค่ะ
นี่เป็นพวกกาแฟร้าน เอ้ย
แต่กี้ปู่กับย่ามาเฝ้าอยู่นี่ล่ะค่ะ เป็นคนสวน แต่ปู่กับย่าออกไปได้เจ็ดแปดปีแล้วเนาะค่ะเนาะ เข้ามาก็เพิ่งเข้ามานี่ล่ะค่ะ เข้ามากับคุณครูแมวเหมียวล่ะค่ะ เพิ่นก็เปลี่ยนแปลงไปหลาย เปลี่ยนแปลงไปหลายค่ะ ตอนปู่กับย่าอยู่หั้นบ่เป็นแนวนี้ค่ะ เข้ามาเพิ่นบ่อยู่สวน เพิ่นออกไปทางนอก คุณลุงก็ได้ เพิ่นออกไปธุระว่าซั้นถามคนงานเพิ่น ก็เลยมาเก็บเกี่ยวบรรยากาศไปให้ ไปให้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ ย่าก็มาเลี้ยงวัวอ้อมมาจั่งซี้อยู่ดอกค่ะ แต่ว่าหั้น บ่อยากถ่ายทางนอกให้เห็นเนาะค่ะเนาะ มันมันมันบ่งามปานใดก็เลยว่าสิเข้ามาจักมื้อหนึ่งพอดีก็บ่ได้เข้ามาจักเทื่อ มื้อนี้ก็เลยชวนคุณครูแมวเหมียวเข้ามาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้ย่าแหน่เด้อค่ะเด้อ